สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ YouTube Channel Tea2One ในคลิปนี้จะมารีวิว Mechanical Keyboard รุ่นใหม่ล่าสุด MK61 Pastel จากแบรนด์ Tsunami ครับ Pastel ตัวนี้เป็นรุ่นที่ต่อยอดจากตัว 61 ธรรมดา โดยทำการปรับแต่งสีนะครับให้ดูสวยงามแล้วก็มีความพาสเทลมากขึ้น เขาจะมีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับ สีดำ สีชมพู แล้วก็สีขาว ในคลิปนี้จะเป็นรุ่นสีดำนะครับ ส่วนสวิตช์ก็จะมีให้เลือก 2 แบบเป็น Red Switch กับ Blue Switch ครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นภาษาไทยมาให้แล้ว ตัวคีย์บอร์ดของเรา แล้วก็สาย USB สำหรับเชื่อมต่อ ด้านหนึ่งเป็น USB Type A ใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์ ส่วนด้านที่เป็น Type C ใช้เสียบกับตัวคีย์บอร์ดครับ อย่างที่บอกนะครับ รุ่น Pastel เป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นเดิม ได้ keycap ที่เป็นวัสดุแบบใหม่ ตัว keycap จะมีลักษณะมันวาว เข้าใจว่าเป็นพลาสติก ABS นะครับ ตัวอักษรไฟลอดชัดขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นครับ ข้อสังเกตก็คือไฟจะลอดเฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษกับตัวเลขครับ ตัวไฟ RGB มีอยู่ด้วยกันหลายโหมดนะครับ สามารถกดเปลี่ยนวนไปได้เรื่อยๆ สามารถเพิ่มลดความสว่าง แล้วก็เพิ่มลดความเร็วของแอนิเมชันได้ครับ แต่ก็จะมีข้อสังเกตอีกเช่นกันนะครับ ตัวไฟจะไม่ได้เป็น RGB แท้นะครับ ในแต่ละปุ่มจะมีการ fix สีสำหรับปุ่มนั้นๆอยู่ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดไหน ตัวปุ่มนั้นก็จะยังเป็นสีเดิมอยู่ รุ่นนี้ keycap สามารถถอดได้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ในการถอดจะไม่ได้แถมมาในกล่อง และอีกอย่างก็คือตัวนี้ไม่ hot swap นะครับ ไม่สามารถถอดสวิตช์ด้วยมือเปล่าได้ ต้องบัดกรีออกเท่านั้นครับ ตัว Stabilizer จะเป็น Dummy Switch นะครับ สังเกตได้จากตัวสวิตช์สีขาวที่ขนาบสองข้างของ Space Bar ครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ปุ่มที่มีลักษณะยาวสามารถกดได้ง่าย แล้วก็ไม่โยกเยกนั่นเองครับ สำหรับใครที่กังวลเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมหรือว่าไดรเวอร์ใดๆ สามารถเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วใช้งานได้เลยครับ ในรุ่น Pastel นี้นอกจาก Keycap ที่เปลี่ยนไป ก็จะมีในส่วนของกรอบพลาสติกตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Pastel จะช่วยเพิ่มความสวยงาม แล้วก็กันฝุ่นเข้าได้ประมาณหนึ่งครับ ทั้ง 4 มุมของกรอบจะมีแม่เหล็กติดอยู่ทำให้สามารถยึดติดกับตัวคีย์บอร์ดได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ ถ้าลองถอดกรอบออกแล้วเทียบกับรุ่น 61 ธรรมดาก็จะเห็นว่ามันไซส์เท่ากันเลย แต่พอใส่กลับเข้าไปเราจะเห็นว่ามันใหญ่กว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ ทำให้มันดูหรูหราสวยงามแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นครับ ตัวอักษรที่ปรากฏอยู่บน keycap สังเกตได้ว่ารุ่น Pastel ชัดแล้วก็คมกว่ารุ่น 61 ธรรมดามากๆครับ ในส่วนของช่วงล่างแล้วก็ส่วนตรงข้ามของผู้ใช้งาน แทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันแค่ส่วนที่มีกรอบเนี่ยจะทำให้มันดูหนาขึ้นครับ พอถอดกรอบออกเทียบดูก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ความรู้สึกในการพิมพ์ระหว่าง 2 รุ่นนี้แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าวัสดุของ Keycap ที่ต่างกัน ส่วนตัว Switch เนี่ยเข้าใจว่าเป็น Outemu เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นคนละรุ่นกันด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวหนึ่งเป็น Red Switch อีกตัวหนึ่งเป็น Blue Switch ด้วยนะครับ เลยไม่สามารถเทียบให้ดูกันได้ตรงๆนะครับ เรามาดู Keycap เทียบกันใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ตัวสีขาวเป็นของรุ่น Pastel นะครับ สีเทาเป็นของรุ่นธรรมดา จะเห็นว่าตัวหนังสือชัดกว่ามากๆนะครับ ของรุ่น Pastel จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากกว่ารุ่นธรรมดา พื้นผิวของ Keycap ของรุ่นธรรมดานะครับ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างมีลวดลายแล้วก็หยาบ ส่วนรุ่น Pastel จะมีความเรียบแล้วก็เนียนกว่านะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่คุณภาพสูงขึ้นวัสดุดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้สวยงามขึ้นมากเลย MK61 Pastel ให้ฟังก์ชันในการใช้งานมาค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่มมัลติมีเดีย พวกปุ่มเล่นเพลง ปุ่มควบคุมเสียง ปุ่ม Print Screen Scroll Lock อะไรพวกนี้นะครับ รวมไปถึงการล็อกปุ่ม Windows นะครับ ในขณะที่เล่นเกมจะได้ไม่ลั่น ปุ่มฟังก์ชันพื้นฐาน F1 ถึง F12 นะครับ ก็สามารถกดใช้งานได้ แต่ว่าต้องควบคุมด้วยปุ่ม FN นะครับ หรือว่าปุ่มฟังก์ชันนั่นเอง ด้วยความที่เป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กนะครับ แต่ก็ยังมีปุ่มลูกศรมาให้ แต่ว่าต้องใช้ปุ่ม FN ในการควบคุมนะครับ มีปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟ RGB ปุ่มเพิ่มลดความสว่าง รวมไปถึงปุ่มปรับความเร็วของแอนิเมชันด้วยครับ ปุ่ม ESC ที่มีรูปคล้ายลายนิ้วมือ ตรงนี้ไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ของเขาเท่านั้นเอง MK61 Pastel เป็นคีย์บอร์ดระดับเริ่มต้นไปจนถึงปานกลาง มีการอัปเกรดจากรุ่นธรรมดาอยู่หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุที่ดีขึ้น คุณภาพของการผลิตที่คมแล้วก็สวยงามมากขึ้น ดีไซน์แบบใหม่นะครับที่ทำให้มันเรียบหรูดูแพงมากขึ้น โดยที่ราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับ ส่วนช่วงลดราคาก็จะประมาณ 500 ต้นๆเองครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรุ่น 61 ธรรมดาก็จะประมาณ 490 บาทจนถึง 500 ต้นๆนี่แหละครับ ลองดู footage ที่ผมถ่ายมาสิครับ ถ้าผมไม่บอกราคา คุณจะคิดว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ล่ะครับ ใช้วัสดุคุณภาพสูง มีไฟ RGB Keycap มีภาษาไทย เชื่อมต่อโดยไม่ต้องใช้ driver นะครับ รุ่นนี้แทบจะไม่มีอะไรให้ติแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ขอบคุณทางแบรนด์ Tsunami นะครับ ที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้ให้ผมมาได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม YouTube Channel Tea2One ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ